ชายคนนี้นะครับใส่ชุดเดรสสีเขียวสดใสไปที่งานศพที่หลายคนดูแล้วอาจจะคิดว่าไม่ถูกกาลเทศะเอาซะเลย แต่เบื้องหลังของการกระทำนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนต้องฟังแล้วซึ้งเลย เรื่องเล่านี้เริ่มต้นในปี 2009 ตอนที่พลทหาร Kevin Elliot คนนี้ได้รับสิทธิ์ให้ปลดประจำการ หลังจากที่เขาออกรบที่อิรักมานานถึง 7 ปี แต่ถึงแม้ว่าทุกอย่างพร้อมให้เขากลับบ้านแล้ว Kevin กลับตัดสินใจอยู่ต่อนาทีสุดท้ายเพราะเขาบอกว่าเขาไม่อยากทิ้งเพื่อนๆทหารของเขา และหลังจากนั้นนะครับกลุ่มของเขาและก็เพื่อนๆเนี่ยก็ถูกสั่งให้ไปออกรบที่อัฟกานิสถานต่อ ซึ่งเป็นเขตสงครามที่อันตรายมากๆ ซึ่ง Kevin เองและเพื่อนๆก็รู้ว่าในพื้นที่แบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ และระหว่างที่เขาและเพื่อนคนหนึ่งกำลังคุยเรื่องการกลัวความตายอยู่นั้น เขาก็ได้ทำสัญญาบ้าๆกับเพื่อนคนนี้ที่ชื่อว่า Barry เอาไว้ว่าใครก็ตามที่ตุยก่อนอีกคนต้องใส่ชุดเดรสสีเขียวสดใสไปที่งานศพ ทั้งคู่ก็หัวเราะแล้วก็ตกลงสัญญานี้กัน ยังไงก็ตามนะครับสุดท้ายแล้ว Kevin เองเนี่ยก็เสียชีวิตที่อัฟกานิสถานจริงในวัยเพียง 24 ปี และทำให้ตอนที่ Barry ไปงานศพใส่ชุดสีเขียวนี้นะครับไม่มีเพื่อนคนอื่นพูดอะไรเลย เพราะทุกคนก็รู้เรื่องสัญญานี้หมด และ Barry จากที่ตอนแรกดูแข็งแรงเข้มแข็งอยู่นั้น พอก้มลงถามเพื่อนว่าเป็นไงล่ะชอบชุดนี้ไหมเขาเองก็อดไม่ได้ร้องไห้โฮออกมา เพราะรู้ว่าเพื่อนคนนั้นไม่อยู่แล้วจริงๆ